ท้องอยู่เลย โอ้โหบ้านหลังใหญ่มากไม่ดู
อืม ต้นไม้ก็สวยมากที่เนี่ย ทะเลแด้เด็กๆมาค่ะบ๊ายบายหน่อย ไหนทะเลอ่ะว้าว มีชอบทะเลที่รู้สึกว่า ทะเลที่เหมือนเขาใหญ่ อืม จ้า อืม
ไปแล้วเด็ก
เลย เราไปไม่ได้หรอกเรามีเด็กอ่ะ เก่งจัง
พี่ยาตาหน้าพี่
มาสมกับที่ชามา นอนไปนอนไปนอน ไปนอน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 
L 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 L
ทับทับ ทับทับ นอนดีๆนอนดีๆมันหลุดมา เนี่ยเนี่ยเนี่ยโอ้ย ที่นี่มาช่วยกันเร็วที่มาทับเร็ว
โอ้น้ำสัตว์ที่ตรงนี้ตรงนี้มามา
ตบพี่ชากันแล้วอ่ะ อ่ะ ตบพี่ชามาพี่มาเฮ้ยชื่อ
ตบตบ
มาขามามาขามา อืม ขายาวมาไม่ยอมไม่กบจุ๊บหน่อยจุ๊บหน่อยจุ๊บก่อนถ้าไม่จุ๊บไม่ให้ไปนะจุ๊บก่อน
บายบายดีดิ
บ๊ายบาย พี่ดิว โยนแกล้งแล้วชาเอาแล้ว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 อันน่ะ เออไว้กันไอ้แกพี่ชานั่นแหละนั่นแหละ
ตรงขา
นั่นแหละนั่นแหละ เดี๋ยวแม่ไปช่วย ทำไมทำไมทำไม
โอ้ฉลาม
โอ้กินน้ำทะเล
เป็นไง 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 กินน้ำแล้วเป็นไง เป็นไงเค็ม
เรื่องจริงๆเลยตัวเนี้ยดูหน้าดูหน้า เออ เฮ้ยพระอาทิตย์ตกดินมาแล้วนิชา บ๊ายบายหน่อย
แม่ดูอะไรนะหนึ่งสอง
เออโอเค โอ้ แล้วกล้องระยะแสง ใช่อย่าลึกมากนะแม่กลัวแม่ขี้กลัว ทำดีทำดี ช้าช้าเราพี่เขาว่านะคะลูกนิชา โอเค ใครเล่นทะเลเสร็จแล้วยกมือขึ้นใครเล่นทะเลยยกมือขึ้น จ้าเกิดอะไรขึ้นคะไหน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 ดู
โยนได้กัด
โอ้โห ทะเลเหรอ มืดแล้ว